สวัสดีค่ะทุกคนเฟิร์นจากช่อง Fernly Journey ค่ะตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่สถานีรถไฟรังสิตนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดยาว 4 วันนะ เราก็จะออกเดินทางกันอีกครั้งค่ะ โดยจุดหมายปลายทางของเฟิร์นอยู่ที่ทุ่งดอกกระเจียวจังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ วันนี้เฟิร์นเลือกเดินทางผ่านทางรถไฟนะคะได้ไปตามอ่านรีวิวเกี่ยวกับการเดินทางไปทุ่งดอกกระเจียว โดยรถไฟเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางทางรถไฟสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเฟิร์นก็อยากจะลองดูการเดินทางทางรถไฟวันนี้นะคะ ต้นทางรังสิตแล้วก็ปลายทางของเราจะไปลงที่บ้านวะตะแบกหรือว่าที่เทพสถิตนั่นเอง ไม่รู้ว่าระหว่างทางจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่าก็ให้เพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา9โมงแล้วเราได้จองตั๋วรถเนี่ยเวลารถออกก็จะเป็น9โมง13นาทีก็ จะรอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งระหว่างรอเฟิร์นก็จะไปนั่งกิน ข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวหมูนะคะแล้วหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็จะขึ้นรถไฟแล้วก็ออกเดินทางกันนะคะไป ทุกคนคะ ตอนนี้เฟิร์นลงที่สถานีวัดตะแบกแล้วนะคะ เฟิร์นเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่นั่งรถไฟมากันนะมันไม่ได้มีรถเลยอะค่ะ <laughs> เจอพี่ที่ใจดีคนนึงเขาจะบอกทางให้ น่ารักมากๆเลยมันต้องไปลงที่โลตัสใช่ไหมคะ
ถ้าไม่นั้นก็จะต้องไปยืนโบกเอา
อ๋อ
มันยากถ้ามันไม่ใช่ไอเนี่ยค่ะ มันต้องมาช่วงเช้าๆถ้าจะโบกไป
ใช่ใช่โบกเยอะ
อันนี้จองตั๋วรถไฟไหม
จองค่ะ จองทางออนไลน์แล้วก็
นั่งที่ใกล้กัน
นั่งมา
จองออนไลน์เหมือนกัน
ถ้าหนูเดินนี่ยิ่งกว่าเดินทางไกลลูกเสือเนี่ยนะ
พรุ่งนี้ถึง
ว่าสมัยเรียนเรียนที่ไหนเนี่ย
หนูอยู่มหาสารคามค่ะ
ว้าว
เดินไหวไหมเนี่ย
สอนวิชา
โอ้ยหนูไม่คิดว่าจะไกลขนาดนี้ค่ะ
แกก็มาจอดโรงพัก
พี่คุณตำรวจคะหนูหลงค่ะ
โอ้ยแล้วก็วนเป็นภาระให้สังคมไทยคือมันไม่ค่อยมีรถนะคะ ทุกคนแล้วพ่อแม่แล้วก็พี่ปุ้มก็เลยจะช่วยเหลือเฟิร์นนะคะ
เลยอ่ะ
มีพ่อแม่
ข่าวออกเมื่อวาน
แล้วก็พี่ปุ้มจะไปส่งหนูที่แยก
แยกบ้านไร่
แยกบ้านไร่นะคะ ทุกคน เพื่อนๆทุกคนคะตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่บ้านสวนของคุณพ่อคุณแม่ของพี่ปุ้มนะคะ เมื่อกี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาแวะกินข้าวแล้วก็เลี้ยงข้าวเฟิร์นด้วยกินก๋วยเตี๋ยวไปนะคะ แบบใจดีมากขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ ตอนนี้ <laughs> คุณพ่อคุณแม่พาแวะมาที่บ้านสวนก่อนเพื่อที่จะมาพบญาตินะคะ หลังจากนี้ก็จะพาเฟิร์นไปส่งที่แยกบ้านไร่นะคะ ซึ่งตรงนั้นน่ะมันจะมีรถเข้าไปที่อุทยานเยอะเหมือนกันนะเขาบอกงี้ หรือไม่ถ้ามันไม่มีรถเหมาอ่ะก็โบกขึ้นไป ซึ่งจริงๆก็น่าจะมีตลอดแหละเพราะมันเป็นทางผ่านที่จะเข้าอุทยาน พอมาถึงตรงแยกบ้านไร่แล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็ไปส่ง จะไปส่งถึงที่เลย เพราะว่าไม่สบายใจว่างั้นนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่ปุ้มบ๊ายบาย ดีค่ะสวัสดีค่ะ พ่อแม่แล้วก็พี่ปุ้มส่งเฟิร์นแล้ว เข้ามาส่งข้างในด้วยนะ เพราะว่าไม่สบายใจถ้าเฟิร์นต้องเดินเข้ามาเอง นี่ฉันอ่อมเป็นลูกเล็กเด็กแดง ตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่เนี่ยค่ะ บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะลองไปติดต่อที่พักดู ตอนนี้บ่าย 3 โมงอ่ะนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่พาเฟิร์นมาที่เต็นท์นะคะ เต็นท์นี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาให้ดูบรรยากาศ นะคะนี่เป็นบรรยากาศ ที่ลานกลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนั่นเองค่ะ นี่ step ต่อไปเฟิร์นก็จะเอาแผ่นรองนอนไปปูในเต็นท์แล้วก็จัดอุปกรณ์เข้าเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินเที่ยวนะคะ ที่เนี่ยมีรถรางนำเที่ยวด้วยพาแบบ เที่ยวรอบๆนี้ก็ขอปูแผ่นรองนอนแล้วก็เก็บอุปกรณ์เข้าเต็นท์ก่อนนะคะ โอเคค่ะ นี่เป็นบรรยากาศภายในเต็นท์นะ <laughs> เฟิร์นจะนอนตรงนี้แหละคืนนี้เราจะนอนตรงนี้กันนะคะ ก็กว้างดีนะ มันนอนได้3คนเลยนะคะ แต่เฟิร์นจะนอนคนเดียว รอบๆก็เป็นเพื่อนๆนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวกัน ส่วนใหญ่ก็เอาเต็นท์มากางเองนะคะ ที่เฟิร์นเช่าอุปกรณ์ไปเมื่อกี้ก็จะมีเนี่ยค่ะ มีถุงนอน แล้วก็มีแผ่นรองนอน2แผ่น แล้วก็หมอน1ใบนะคะ ของทางอุทยาน แล้วก็เต็นท์1หลัง step ต่อไปหลังจากที่เฟิร์นเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างเข้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูบรรยากาศ แล้วก็ขากลับหลังจากชมทิวทัศน์ชมความงามเรียบร้อยแล้วจะไปดูตรงซุ้มที่มันมีร้านขายของกินแล้วก็ขายของฝากด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายตรงนั้นเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมตรงนั้นด้วยนะคะ เมื่อกี้เฟิร์นลืมบอกไปพี่ปุ้มอ่ะก่อนไปนะให้น้อยนากับมะเฟืองด้วยบอกว่าเป็นออร์แกนิกเขาปลูกที่สวนของเขานะคะอุ้ยแบบน่ารักมากทุกคนแล้วเขาบอกด้วยนะว่าถ้าไม่มีที่พักอ่ะก็ต้องโทรมาบอกใจดีมากจริงๆเรา เตรียมความพร้อมเนาะ เพื่อนๆคะตอนนี้เฟิร์นออกจากเต็นท์มาแล้วตอนแรกว่าจะขึ้นรถรางนำเที่ยวนะคะ แต่ว่าเราอยากเดินเพื่อสัมผัสบรรยากาศ <laughs> ก็เลยเดินมาก่อนรถรางเสียแล้ว ตอนนี้มันไม่ได้เย็นนะมันร้อนอยู่แต่ว่าเราก็ต้องสู้นะ อันนี้รถราง บรรยากาศที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามตอนนี้มันดีนะ อากาศเนี่ยร้อนแต่ว่าหมายถึงว่าภาพรวมของบรรยากาศมันดี มันมีต้นไม้ มันดูสดชื่น เดินมาสักพักเหงื่อเริ่มออกแล้ว แต่ว่าดีมากๆนะคะ สดชื่นเนี่ยตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว การได้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศเนี่ยชอบอะไรแบบนี้มาก ชอบการที่ได้มาอุทยานแห่งชาติ ชอบได้ไปแบบภูเขาเจออะไรเขียวๆ ต้นไม้เยอะๆ ชื่นใจนะคะ โอเคนะคะ ได้เหงื่อแล้วก็หอบนิดนึง มาถึงตรงทางที่เป็นสะพานนะคะ ทุ่งดอกกระเจียวตรงนี้นะคะ ดอกกระเจียวเนี่ยมันจะขึ้นที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามก็คือที่นี่ เวลามองดอกกระเจียวไปเนี่ยก็จะมองเห็นเป็นสีชมพูปนขาว ก้านของมันก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ ซึ่งเมื่อเรามองไปเนี่ยมันก็จะตัดกันแล้วมันมีความสวยงามมากๆสำหรับฤดูกาลของดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวจะออกดอกฤดูฝนก็คือปลายเดือนมิถุนายนถึงประมาณต้นเดือนสิงหาคมของทุกปี แล้วก็ดอกกระเจียวเนี่ยก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่ใช่ไหมคะ สวยงามมากๆถึงขั้นที่ได้ชื่อว่าเป็นนางเอกของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเลย ก็มีอีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกก็คือดอกบัวสวรรค์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของทุ่งดอกกระเจียวกันนะคะไป ตอนเช้าเนี่ยมันน่าจะสวยกว่านี้อีกนะคะ มันจะมีหมอกลงเต็มไปหมดเลย เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนี่แหละนะคะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
เทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบาน เดินมาจนจะสุดทางแล้ว แล้ว step ต่อไปน่าจะเป็นจุดชมวิวผาสุดแผ่นดินนะคะ นี่ทางไปชมวิวผาสุดแผ่นดินนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงผาสุดแผ่นดิน ดินแดนสามภาคอีสานกลางเหนือนะคะ ถึงแล้วเดี๋ยวไปชมวิวสวยๆงามๆกัน รูปกันเต็มเลย เราไม่เดียวดายแล้ว นี่อ่านป้าย <laughs> จุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของเทือกเขาพังเหยนะคะ ว้าว เห็นทิวเขาสลับซับซ้อน แล้วก็นักท่องเที่ยวยืนถ่ายรูปกัน
Living life every day, late at night.
นี่นะคะทุกคน ว้าว สวยงาม โอ้ลมพัดเย็นชื่นใจมากนี่หมอกที่นี่แหละ ตรงนี้คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเขาไปถ่ายรูปตรงไฮไลท์ตรงนั้นซึ่งต้องถ่ายนะคะ แล้วดูตอนนี้อากาศเย็น ชื่นใจมากๆ ข้างล่างอ่ะเป็นแบบภูเขาแล้วก็มีหมอก มีเนี่ยดวงอาทิตย์มันสาดแสงออกมาสวยมากนะคะ เอาจริงๆกล้องมันก็เก็บความงามได้ไม่เท่าที่เราเห็นด้วยตาตัวเอง เดี๋ยวเฟิร์นก็จะนั่งเล่นตรงนี้สักพักนะคะ
Not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days.
เพื่อนๆคะตอนนี้อยู่ที่ลานหินงามนะคะ แต่ว่าเฟิร์นหิวน้ำเติมน้ำก่อนนะคะ นี่นะคะลานหินงาม นี่เดี๋ยวเราถ่ายรูปกับป้ายก่อนแล้วก็ไปถ่ายรูปกับธรรมชาติ แล้วก็พาเพื่อนๆไปดูความงามของลานหินงามนะคะ นี่เป็นทางขึ้นไปชมลานหินงามบอกว่า 100 เมตรจะถึง
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone
อันนี้เขาบอกเอาไว้ว่าบริเวณป่าหินงามเป็นภูเขาหินทรายที่เกิดจากตะกอนดินที่ทับถมกันเป็นเวลาหลายล้านปี จนเป็นหินซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆ นี่นะคะมีทางบอกหินฟีฟ่าเวิลด์คัพแล้วก็หินมอหำตั้ง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเลือกหินมอหำตั้งนะคะค่ะ มันจะเป็นหินแบบเต็มไปหมดโอ้ย ฝนก็จะตกนะคะ ตรงนี้หินถ้ำมอง นี่มันจะเป็นแบบนี้ เดินขึ้นไปก็จะเจอ เนี่ย สวยงามนะคะ แล้วก็อากาศข้างบนก็เย็น ตรงนี้คือหินปราสาทนะคะ ตรงนี้ก็สวยนะ ถ่ายรูปก็สวยนะคะ เฟิร์นก็จะเดินไปเรื่อยๆนี่แหละนะคะ เดินไปเรื่อยๆเพื่อที่จะไปหาหิน โอเคค่ะ ในที่สุดเราก็เจอมาหาที่เป็นจุดไฮไลท์ค่ะ <laughs> ชื่อหินหำตั้งนะคะ นี่ไม่ได้อนาจารหรือว่าทะลึ่งแต่อย่างใดนะ มันชื่อนี้จริงๆนะคะ ภาษาอังกฤษบอกว่าหำตั้งร็อกนี่นะคะ หินหำตั้งร็อก โอเคค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ได้ถ่ายรูปกับหินหำตั้งแล้วเรียบร้อยก็ complete แล้วนะคะ จริงๆมันน่าจะมีข้างบนอีกแต่ว่าเฟิร์นไม่ไปแล้ว เพราะว่ามันเย็นแล้ว ตอนนี้5 โมงจะครึ่งแล้วกลับก่อนดีกว่านะโอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่จุดบริการนักท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าฝนเนี่ยตกลงมาพอดีเลยนะคะ ซึ่งเกือบไม่ทันแน่แต่ว่าเฟิร์นก็เอาร่มมาอยู่นะ แต่ว่ามันอยู่ในเต็นท์นะคะเฟิร์นลืมถือมาด้วยอ่ะเดี๋ยวรอให้ฝนซาสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็step ต่อไปเฟิร์นก็จะไปซื้อของกินตรงนั้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูโอเค เพื่อนๆคะ เมื่อกี้เฟิร์นวิ่งฝ่าฝนมา <laughs> เพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่หยุดสักทีแล้วมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะไม่ได้กินข้าวนะคะ โซนที่เราเห็นตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยที่มันอยู่เนี่ยแหละค่ะ ใกล้ๆกับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นที่ขายเสื้อผ้าขายของฝากเยอะแยะมากมายเลยนะคะมีของกินด้วยคนจะเดินซื้อของกินก่อนว่ามีอะไรบ้างผลไม้ ประมาณนี้เอาให้ดู
ข้าวเหนียวหมูค่ะห่อละ 20 บาทเลย
โอ้ มีข้าวเหนียวหมูด้วยเดี๋ยวจะต้องมาซื้อตรงนี้แหละกิน เดินดูให้ครบก่อนนะคะเยอะมากมาย ของฝากน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย โซนนี้เป็นไก่ย่างส้มตำแต่ว่าเราเลือกแล้ว เราจะกิน ข้าวเหนียวหมูเนาะเพื่อความง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มเลยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ได้แล้วตัดสินใจซื้อข้าวเหนียวหมูแล้วก็ซื้อน้ำกับเต็นท์ดีกว่าเนาะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
อ่ะเพื่อนๆคะตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่เต็นท์เรียบร้อยแล้วเฟิร์นได้น้ำข้าวโพดมา1ขวดแล้วก็ข้าวเหนียวหมูทอดปลาร้าบองด้วยของชอบแล้วก็มีน้ำเปล่าอีก1ขวดนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นอาหารเย็นละเราก็จะกินข้าวให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเดี๋ยวต้องรอให้ฝนหยุดก่อนแล้วเราค่อยไปอาบน้ำนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศว่าข้างนอกฝนตกเป็นยังไงนะ
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เฟิร์นอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายห้องน้ำให้ดูว่าเป็นไงแต่ว่าห้องน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะสะอาดเมื่อกี้คนมันไม่ได้เยอะมันก็เลยไม่ได้แบบต้องไปรอคิวหรือว่าไปแออัดอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ก็อาบน้ำแบบชิลๆสบายๆเลยน้ำเย็นมากนะคะตอนนี้เฟิร์นอยู่ในเต็นท์แล้วเฟิร์นอาบน้ำพร้อมนอนแล้วนะคะพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเฟิร์นก็จะไม่อาบน้ำนะคะก็จะไปแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็ไปดูวิวทิวทัศน์อีกรอบนึงนะคะก่อนกลับแต่แอบแบบเดินผ่านเต็นท์ต่างๆเนี่ยเขาทำดีมากเขาน่ารักเข้ามากับครอบครัวนะคะมาแบบอบอุ่นอะเปิดไฟเปิดอะไรส่วนเราก็เปิดไฟฉายใส่หน้าแบบนี้นะคะโอเคค่ะก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลา 5:58 น.เฟิร์นไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยนะคะเราจะไปชมวิวที่ผาสุดแผ่นดินแล้วก็ทุ่งดอกกระเจียวในยามเช้าอีกครั้งค่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถรางไปด้วยกันเลยนะคะไปโอเคค่ะทุกคนรอบนี้เราไม่ได้เดินขึ้นเหมือนเมื่อช่วงบ่ายแล้วก็ซื้อตั๋วรถรางเข้าไปชมนะคะ30 บาท
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
ถึงแล้วนะคะผาสุดแผ่นดินตอนนี้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเต็มเลยนะนี่นะคะ เย็นชื่นใจมากๆ
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
เย็นสบายมากเลย เริ่มมีหมอกแล้วเห็นหมอกด้านหลังไหม นี่ ขอนั่งดูหมอกอีกแป๊บหนึ่งก่อน สบายใจแล้ววันนี้ เงียบ
หมอกมันเริ่มมาเยอะ
หมอกมาเยอะเลย ฟุ้ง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  สุดยอด ตอนนี้หมอกฟุ้งมากทุกคนให้ดูบรรยากาศ นี่ หมอกแบบฟุ้งเลย ชื่นใจสุดๆนะคะ step ต่อไปเราจะไปดูทุ่งดอกกระเจียว ตอนนี้หมอกน่าจะปกคลุมไปหมดแล้วแหละ อาจจะไม่ค่อยเห็นดอกกระเจียว แต่ว่าเมื่อวานพาเดินดูแล้วรอบหนึ่ง
Some things are not the same.
ไปชมทุ่งดอกกระเจียวกันนะคะ มันก็จะมีหมอกฟุ้งๆอยู่เนี่ยค่ะ ข้างๆก็จะมีแบบดอกกระเจียวขึ้น สีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ ตรงนี้ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เดินไปไกลๆถึงจะเยอะนะ
As they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
นี่ดอกกระเจียวบานเต็มเลย เราจะเดินเล่นอีกที่นี่อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับไปขึ้นรถรางนี่แหละค่ะ ทุ่งดอกกระเจียว ตอนนี้เฟิร์นกลับมาที่จุดที่เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ตรงข้างหน้าเนี่ยก็จะมีรถรางนี่เฟิร์นอยู่ที่ร้านกาแฟสดก็เฟิร์นไม่กินกาแฟเนาะก็เลยสั่งโกโก้เย็นไป ก็จะนั่งกินโกโก้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเก็บของที่เต็นท์นะคะ สรุปทริปนี้เลยกันเพราะว่ากลัวแบตกล้องจะหมดก่อน ทริปนี้เป็นทริปที่ประทับใจมากๆ ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามบรรยากาศยามเช้านี่ดีมากเย็นสบาย มาแบบนอนเต็นท์ใครมีเต็นท์ก็เอาเต็นท์มากางที่นี่สักคืนเนี่ยนะคะ ก็จะแบบสบายใจมากๆเลย ให้ธรรมชาติได้บำบัดเรา แต่ว่าเรื่องของการเดินทางนะคะ ก็แนะนำว่าควรจะมารถทัวร์หรือว่ารถตู้มากกว่านะคะ เพราะว่าเขาจะจอดตรงแยกบ้านไร่ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะสามารถแบบมีรถผ่านเข้ามาแน่ๆนะคะ ถ้าไม่เหมาเหมาก็ไม่น่าจะแพงมากนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเหมือนที่เฟิร์นมาเนี่ยมารถไฟใช่ไหมคะ มันไม่มีรถเรามาสรุปค่าใช้จ่ายของทริปนี้กันนะ ทริปนี้นะคะเฟิร์นนั่งรถเมล์จากปทุมมารังสิตเนี่ย13 บาท ค่าวินมอไซค์ไปลงที่สถานีรถไฟ 15 บาท ค่าตั๋วรถ 195 บาท มาถึงตรงนี้เนี่ยพ่อแม่พี่ปุ้มเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ยังมาส่งที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามถึงที่อีกก็เลยไม่ได้เสียค่าเหมารถนะคะ ก็จะเป็นเสียค่าเต็นท์ค่าถุงนอน ค่าแผ่นรองนอนเนี่ย355 บาท แล้วก็ซื้อข้าวอ่ะ130 บาท เพราะว่ารวมซื้อผลไม้ด้วยนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยจ่ายค่ารถราง 30 บาทอ่ะเดี๋ยวมีค่าโกโก้ด้วย โกโก้แก้วเท่าไหร่คะ 45โอเคค่ะบวกค่าโกโก้ด้วยแก้วละ 45 บาท ใช้เงินไปตอนนี้783 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปจ่ายค่ารถตู้ตีไปสัก 250ก็จะอยู่ที่ 1,033 บาท ค่าใช้จ่ายก็จะประมาณนี้ ถ้าคนไหนไม่มีรถส่วนตัวนะคะกำเงินมา 2,000 บาท รับรองว่ามาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามได้ เมื่อกี้ลืมพูด ไฮไลท์นะคะ ก็จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวที่งดงามแล้วยามเช้าอากาศดี แล้วก็ลานหินงามลานหินงามเนี้ยจะมีไฮไลท์อีกก็คือหินหำตั้ง ซึ่งเมื่อวานพาไปดูแล้วแต่ไม่ได้พูดเมื่อเช้าเพิ่งได้ฟังน้องมัคคุเทศก์พูดก็คือว่าถ้าใครได้สัมผัสหินหำตั้งเขามีความเชื่อว่าจะได้เจอเนื้อคู่ ซึ่งเฟิร์นพลาดมากนะคะ เฟิร์นไม่ได้ไปจับนะคะ เฟิร์นก็คงถ้าไม่ได้เนื้อคู่กลับไปแล้วโอ้พลาดมากเลย ก็เฟิร์นก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนชอบหรือว่าประทับใจก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฟิร์นทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย